หยอดเพิ่มอีกห้าร้อยดูดิว่าจะได้ไหม
ได้แล้ว ออกแล้ว
แม่งกูไปซื้อโมเดลดีกว่าไหมเนี่ย
เออได้ดิ
กาชาปองดาบพิฆาตอสูรนะครับมีหกลายตู้ที่เราสนใจนะครับมีหนึ่งอิโนสุเกะเนซึโกะทันจิโร่นะครับกิยูทันจิโร่นอนอยู่ล้มนะครับแล้วก็เซอิสึนะครับมีหกตัว
ทันจิโร่ไม่ได้ล้มทันจิโร่ยืนอยู่
ล้ม มันมีทันจิโร่สีฟ้าด้วยไงเออทันจิโร่สีฟ้ากับทันจิโร่สีเขียวก็
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ตัวละหกสิบบาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาวัดดวงกันครับว่าผมอยากจะได้ครบทุกตัวเลยหกตัวจะมาดูว่าหกตัวเราจะต้องเสียเงินไปเท่าไหร่ถ้าการถ้าเราต้องการที่จะสะสมโดยที่ไม่ซ้ำเลยนะเยอะจัด เยอะจัดจัด เยอะจัดจัด ตัวแรกของเราเซนอิสึ เซนอิสึนะครับถือว่าเลิกดีอยู่นะเซนอิสึตัวนี้ก็ถือว่าคนชอบเยอะนะ เซนอิสึจ้าเฮ้ยไม่ซ้ำเว้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อันน่ะ
เฮ้ยถือว่าไม่เกลือเว้ยวันนี้มาดีเว้ยไม่ซ้ำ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 
สีฟ้ามา
ไม่ซ้
เฮ้ย เฮ้ยทันจิโร่เว้ยไม่ซ้ำเว้ย ทันจิโร่นะครับผมอย่างเท่ครับทันจิโร่อู้เฮ้ยได้ครึ่งหนึ่งแล้วว่ะใช่ปะ มีหกตัวเราได้มาสามตัวแบบไม่ซ้ำเลยเว้ยไอเดมันแช่งให้ได้ตัวซ้ำอ่ะได้ตัวซ้ำเลย
ำใช่ พูดทีมาเลยจ้า
สวยเลย สวยเลย เดบังอาจมาก โอ้
หมดแล้ว
โอ้ โอ้ ทันจิโร่ล่อไปสามตัวแล้วว่า
เด็ดใหญ่อะ
โอ้
ก็มันมีหกตัวป้า
โอ้เฮ้ย
มันก็ยากอยู่นะ
เฮ้ย
ดีไม่ดีหมดตู้นะ
เริ่มไม่เริ่มไม่ใช่ย่อย
ดีไม่ดีหมดตู้นะ
อะไร เยอะ
ดูนะดูยังดูยัง
ยังไม่ดู
อ้าว
เจสซี่
โอ้ เอ้ยอะไรวะกากว่ะ ในสื่อตัวเดิมอ่ะเฮ้ยเท่ากับว่าขาดตัวไหนวะ
ผ่านหมูป่า
ขาดอิโนสุเกะขาดกิยูนะครับแล้วก็ขาดทันจิโร่สีฟ้าเว้ย
เออ
อุ้ยยาก
นี่ไงเห็นแล้วทันจิโร่สีฟ้าอยู่ข้างบน
ทันจิโร่สีฟ้ามีอิโนสุเกะปะ หยอดเพิ่มอีกห้าร้อยดูดิว่าจะได้ไหมโหเดเดชอบหมุนเกลือ
ไม่เจอไม่เจอ
อย่าเกลือนะเด้
ไม่เจอ
อย่าเกลือนะ
โอ้
โอ้โห
โอ้
บอกแล้วว่ามันอยู่บนบนเขย่าหน่อยเขย่า
นี่ เขย่าก็เลยขาดสามตัว วันนี้จะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสร็จเว้ยมีเสร็จ
เฮ้ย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 
เอ้ยเข้าเลยหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เหมือนเดิมครับเนซึโกะเหมือนเดิมเลย
หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วแล้วทันจิโร่สีฟ้ามีแค่ตัวเดียวด้วยนะ
ใช่เหรอมีหลายตัวเดลิกี้
เออ มีตัวเดียว
ให้กับหมุนมั่ง
อยู่ข้างบนสุดด้วย
ไม่หยอดจนหมดตู้เลยวะถ้างั้นอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยได้ทันจิโร่สีฟ้า
รู้ได้ไงเห็นเหรอ ดูทันเหรอ
เปล่า เห็นไหมบอกแล้วใช่ไหมตาฉันตาไวไว้ตาฉันไว
สีฟ้า สีฟ้าเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอ้ ยตาฉันไว
นี่
ฉันว่าแล้วฉันแวบๆสีฟ้าฟ้า
เอ อนี่ครับทันจิโร่สีฟ้าเฮ้ยขาดอีกสองตัว ขาดอิโนสุเกะกับกิยูเว้ย
เฮ้ยรอบนี้ค่ะอิโนสุเกะเอ้ย
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
รอบนี้อิโนสุเกะ
เริ่มมีหวังเฮ้ยเดพอเลยพี่รับหมุนเอง
เฮ้ยรอบนี้น่าจะได้หมูป่าเว้ย
เอาเดพอเลยเอาเดหมุนเกลือยา
เมื่อกี้ฉันเห็นแล้วแวบๆสีฟ้า
เอาเดหมุนเกลือยา
รอบนี้หมูป่ารอบนี้หมูป่ารอบนี้หมูป่าค่ะ ป่าดิ
ตัวอะไร
หมูป่าอิโนสุเกะ
เดซุโกะ ไม่เดซุโกะมันเยอะจังอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยโคตรเกลือ
เอ้ย
เกลือจัดเดซุโกะนี่ตัวที่ไหนวะตัวที่สามตัวที่สี่มั้งเนี่ย
ตายตาย
ไอเดอย่าบังดิ
อยาอยาอยา โอ้โหเหลืองมา
โอ้ยเนซึโกะกับเซสึมันซ้ำบ่อยจังวะ
ตัวต่อไปก็เป็นไอเนี่ยหัวเหลืองอะ
รู้ได้ไงวะ
รู้มันอยู่ตรงสปริง
อ๋อเหรอ
เออเอาเหรอ
นี่เหลือแบงค์ห้าร้อยแล้วอะ
เฮ้ยมึงจะเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่มีแบงค์แล้วอะไม่มีแบงค์ย่อย
เฮ้ย ใจเย็นเฮ้ย
ก็มันไม่มีแบงค์ย่อยอะ
มึงจะเหมาตู้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวค่อย
เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอ
ไม่เว้ยขาดอีกสองตัว โอ้ยเยอะจัด
เฮ้ยมันจะหมดตู้แล้วนะเห็น
โอ้โห โอ้ ตัว เซนิสึโอ้โหหลอกหลอนเนี่ยวันเนี้ย วันนี้ต้องฝันร้ายเป็นเซนิสึอะจริงนะโคตรหลอกหลอนอะ
ไม่เอาไม่เอา
ขยาว
เฮ้ย
ไอ้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมึงจะเอาหมดตู้เลยเหรอวะ ลุ้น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 
เฮ้ยสีม่วง
กิยู เอาเว้ยเอาเว้ยไข่อิโนสเกะตัวเดียวเว้ย ไข่อิโนสเกะอีกตัวเดียวครับนี
ลุ้นลุ้น่ลุ้นให้ได้จะได้ไม่เปลืองตังค์ อะไรเด้
จะได้โล
ทันจิโร่ หุยทันจิโร่สีเขียวไม่ก็ออกบ่อยเหมือนกันนะ
เออ
เอ๊ะ
สีฟ้าสวย
ทันจิโร่เขียวก็ออกบ่อยกันนะอิโนสเกะมันออกยากจังวะจะหมดตู้แล้วเนี่ย
นั่นนะดิ เฮ้ยมันต้องมาได้แล้วแหละ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ เตะสื่ออีกแล้ว
เฮ้ยมันมีหมูป่าอยู่แค่ตัวเดียวเองอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเออเนี่ยตาสีฟ้าเนี่ย
ใช่หรอ ดูดิ อันนี้สีฟ้าอีกแล้วครับ
แต่ก็ยังสวยนะ
พี่ตาไว้ตัวนี้นะดูหน่อยดูข้างนี้
ตาหมูป่ายัง
นี่ดูข้างนี้ดูข้างนี้
เออโอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วกูว่าหมดตัวอ่ะ ว่ามีหมด
ใกล้แล้วเหรอ
เออใกล้จะได้มันแล้วประมาณไม่เกินสองตัวได้
ไม่เกินสองตัว
เอออันนี้ตัวที่หนึ่งอ่ะตัวที่สองอ่ะ
ต้อง ต้องดีใจ
ได้
ต้องดีใจหรือเปล่าวะเนี่ย
ได้ ได้แล้ว บอกแล้วบอกแล้วได้แล้ว
โอ้ ล้มละลาย ล้มละลาย
ครบแล้วหกตัว
โอ้ยเราใช้เงินไปกี่บาทวะเอาไปนี่แม่งกูไปซื้อโมเดลดีกว่าไปเนี่ย
เออได้ดิ
ไปซื้อโมเดลดีกว่าเนี่ยเราจะมาสรุปความเสียหายกันหน่อยนะครับกับสิ่งที่เราล้มละลายไปในวันนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยโหเกลือจัดๆเนี่ยครับเซนิสึนี่ล่อเข้าไปทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย เกินครึ่งโหลอ่ะเซนิสึคือมันล่อเข้าไป เจ็ดกี่ตัวนะเจ็ดตัวนะนี่นะเกินครึ่งโหลนะครับ ซ้ำเยอะมากครับทันจิโร่ในในภาพคลุมเขียวนะครับก็ซ้ำทั้งสี่ตัวนะครับนี่ทันจิโร่ตอนที่ฝึกปราณวารีตอนแรกนะครับก็สีฟ้านะใส่เสื้อคลุมสีฟ้านะครับซ้ำสองตัว จะเห็นว่าทันจิโร่เนี่ยดาบเบี้ยวนะครับดาบหันกันไปคนละทิศคนละทางคือมันอยู่ในในลูกบอลกาชาปองอ่ะ นะครับแล้วมันก็จะโดนแบบบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวนะครับโดนคุดคู้อยู่ในบอลก็จะท่าทางแปลกๆหน่อยนะ <laughs> เนื้อตะเกตดาบเบี้ยวได้ซ้ำนะครับเออมีมีเนซิโกอีกสองตัวนะครับสรุปความเสียหายครับผมกดจนกว่าจะครบทุกแบบหกแบบนะครับผมเสียเงินไป หนึ่งพันยี่สิบ บาทครับต้องกดมาทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวนะครับถึงจะได้ครบทุกแบบนะมีกิยูนะครับกับตัวอิโนสุเกะนะครับที่เราได้มาแค่อย่างละตัวนะครับยากมากนะอิโนสุเกะกับกิยูเนี่ยกว่าจะออกนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่การสุ่มของเราเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่มีดวงด้านการสุ่มนะคือเกลือมากครับเกลือจริงนะครับ <laughs> อู้เสียเป็นพันนะกว่าจะได้ครบทุกตัวนะครับแล้วทั้งๆที่แบบมันมีแค่หกแบบนะก็ไม่ใช่ว่ามีเยอะด้วยนะโอ้แต่เสียตังค์แบบล้มละลายมากนะครับกำลังคิดอยู่ครับว่าถ้าเราจะเสียตังค์เป็นพันขนาดนี้ในการสุ่มกาชาปองนะครับคือครั้งครั้งหน้าเนี่ยไปซื้อโมเดลตรงๆเลยดีกว่าไหมเนี่ยนะ <laughs> แม่งเสียตังค์ล้มละลายมากเอ้ยแต่ตอนหยอดต้องบอกว่ามันดีนะมันแบบสะใจดีได้ลุ้นดีนะครับเออเวลาที่แบบได้ตัวไม่ซ้ำนะเวลาได้ตัวซ้ำก็แห้งเหี่ยวอะไรกันไปนะโอเคนะครับผมก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับได้ชมความล้มละลายของผมนะครับ ครั้งหน้าครับจะไปหยอดตัวอะไรก็ค่อยรอติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับเซดีสื่อใช้คาถาแยกร่างนะครับผมแม่งมีเยอะเหลือเกินนะ ทันจิโร่ก็ใช้คาถาแยกร่างไปเยอะเหลือเกินนะไปละบ๊ายบาย